สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัว พี พี Garden นะคะ ครัว พี พี Garden วันนี้นะคะ จะมานำเสนอเมนูอะไรให้เราได้ทานตอนเช้าวันนี้ค่ะ เอาเงียบไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
อ๋อเป็นปลานิลนึ่งตะไคร้ค่ะ
ปลานิลนึ่งตะไคร้
ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นคะ
จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ชิมฝีมือนะคะ
อ๋อแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรสชาติยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ
ปลานิลตัวนี้คือไม่ได้ซื้อมาจากตลาดใช่ไหมคะมันเป็นปลา
ใช่ค่ะเป็นปลานิลเขื่อนเลย
อ๋อ ปลานิลเขื่อน เพราะมันตัวไม่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่เยอะ เป็นปลานิลเขื่อนลำปาวค่ะ
อืม เราได้ทานปลาเขื่อน
เนื้อ เนื้อแน่นมากค่ะ
เนื้อแน่นมากเดี๋ยวนะดูเนื้อดูเนื้อ
แล้วก็
อืม ดูสิคะ
มันจะไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีมัน อ๋อ
นี่แหละค่ะข้อแตกต่างของ
อืม
ปลาเลี้ยงกับปลา
จะอร่อยกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ คิดว่าอร่อยกว่านะคะเพราะ <laughs> ในตามที่ความชอบก็คือจะชอบเนื้อแน่นๆมากกว่า
ถ้าคนที่ไม่ชอบมันเยอะๆ ก็จะแบบ เออ แบบทานแบบนี้แนะนำให้ทานแบบนี้นะคะ
แบบนี้ได้เลย
เป็นปลาเขื่อนก็ได้ทานอาหารจากธรรมชาติ
แต่ถ้ามีมันก็จะเป็นอีกแบบนึงก็จะอร่อยคนละแบบ
ชอบก็คือชอบแบบนี้ <laughs> ไม่เสียง อุ้ยแล้วที่เราออกนี่เอาไหมคะที่มีก้างมีอะไรมีก้างเราก็เอาไปทำเป็นปลาเขาเรียกอะไรนะเป็นปลาทอดก็ได้
อ๋อ
กินก้างมันก็ได้ถ้าแต่มันก็ต้องเอาไปตากแดดหรือทำให้มันแห้งก่อน
อือฮึ
อาจจะใช้เวลามีแคลเซียมนะคะ เราไปต้มปลาเป็นน้ำซุปเป็นน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
วันนี้ทำกี่ตัวคะวันนี้ทำสามตัวค่ะเดี๋ยวทำให้แม่กินด้วยแต่ว่าของแม่ก็จะไม่เผ็ด
ทำสามตัว
อ๋อของเราจะเผ็ดเหรอดิฉันทานเผ็ดไม่ได้นะคะไม่เผ็ดมากค่ะ อย่าเผ็ดมากนะคะเดี๋ยวทานไม่ได้ค่ะ แม่บอกว่าปลามันตัวน้อยปลามันตัวน้อยมันกับตัวน้อยบันไดเนี่ยแหละจ้า ใครฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะคะปลาก็คือปลาตัวเล็กไปนะคะ ได้
อุ้ย คืออะไร
เสียงร้องจากช้าง
กับข้าวฉัน
แม่
อยู่ไกลอยู่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เสียงร้องจากช้างช้างป่า ช้างลงโอ่ง
ยอมใจจริงๆ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่เราจะนำปลามานึ่งแล้วนะคะ
ฮะยัง ตำก่อนค่ะ มันจะมีอะไรบ้างคะ มีอันนี้ใช่ไหม
อ่า โอเค โอเค มีอะไรบ้างคะ ทำอะไรบ้าง
มีน้ำปลา มีเกลือ น้ำปลามีเกลือ แล้วก็มี
มะนาวพริก
มะนาว กระเทียม
แล้วก็น้ำตาลปรี๊บใช่ไหมคะ
ภาษาอังกฤษไหม
ภาษาอังกฤษอะไรบ้างอะ salt fish เออ fish salt
โอ้ยต่ำหน่อย
<laughs> I'm sorry I think fish salt ใช่ไหมคะ
lime ไม่รู้เหมือนกันลองดูสิ
ใช่ไหม
ไม่มีภาษาอังกฤษบอกด้วย
fish salt หรือ salt fish จะ fish salt หรือ
ช่างมันเถอะ
salt fish ก็ได้เหมือนกันแหละน้ำปลานั่นแหละ
น้ำปลา แล้วก็คือน้ำปลานั่นแหละ แล้วก็เลมอนเออไม่ใช่
Lime
lime
lime อือหือโอเค
ไก่
Chili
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 sugar
sugar
sugar salt ก่อนอื่นนะคะเราใส่เกลือลงไปเลย
salt โอ้โห ไม่ตวงเลยเหรอคะประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่ตวงค่ะประมาณหยิบมือนึงก็นี่แหละค่ะประมาณนี้
อันนี้ garlic
โอเค garlic รู้สึกว่าเราจะขาดอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใส่
อันนี้วิธีการทำน้ำจิ้มเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆมันต้องมีน้ำอุ่น
โอเค
เสียงโครกนะคะ
Lemongrass Lemongrass
โอเค
ตามเลยจ้ะ
อะไรอีกคะ
ใส่อะไรอีกอ่ะ อันนี้เป็นสูตรที่เราสูตรมั่วมากนะคะ
โอ้ย จะกล้าทำตามไหมเนี่ย
ต่อไปนะคะเราจะมาใส่น้ำปลา
น้ำนึ่งนึ่งปลากินเหรอ
ช้อน
ใช่ไหมคะ
ช้อนโต๊ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ไม่ต้องให้เค็มมากนะคะ ให้ให้พอประมาณ
เขาบอกว่า
เดี๋ยวเห็นค่ะ
กับ อาหารจะอร่อยเราตวงเราตวงอ่ะ เป็นจำนวนเลขคี่
ไม่เคยได้ยิน
อันนี้ดูมาจากใน YouTube หรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใน YouTube อยู่
น้ำตาลปริ๊บค่ะอะไรนะเขาเรียก
Google นี่แหละ น้ำตาลปี๊บใส่หนึ่งช้อนใช่ไหมคะ
Sugar
ค่ะใส่ไปเลยค่ะโบกหนึ่ง
หนึ่งช้อน
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ
ต้องหนึ่งช้อนด้วย
โอเคค่ะ
ร้อนหนึ่งช้อน
แล้วก็ชิมตามชอบใครชอบยังไงก็ชิมอย่างนั้นแหละแต่ว่าน้ำปลาก็ใส่ไปแล้ว
กระเทียมหรือเปล่า
กระเทียมใส่ไปแล้วหนู
ตะไคร้ได้ใส่ตอนไหนคะ
ตะไคร้เราจะเอาไปนึ่งใส่ตรงนี้ ตะไคร้เราจะเอามาวางใส่ในจานก่อนแล้วก็ไปนึ่ง พร้อมปลานะคะ
ใส่มะนาวตอนไหนคะ
แต่ว่าตอนท้ายค่ะตอนนี้แหละค่ะใกล้จะเสร็จแล้ว
นึ่งปลากินกับน้ำจิ้มเหรอ
รู้สึกมันจะหวานไปนิดนึงนะคิดว่า
เดี๋ยวรอดู
นี่คือจังสีละ
โอเคค่ะ
แล้วมันก็จะเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ
เดี๋ยวด้วยอย่าเปล่า ชิมแล้วเมื่อกี้
ใส่น้ำปลาอีกช้อน
ใช่ ไม่ถึงช้อนหรอก ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวนะคะ
ลงไปเลย
แสดงว่าน้ำปลาสองช้อน
เกือบสองช้อนค่ะ
น้ำมะนาวหนึ่งซี่
ใช่
น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหม โอเค
กระเทียมกี่กีบ
ตามกรีบค่ะ
มีความอร่อยไหมคะคุณแม่คะ
เท่านี้ค่ะ
อร่อยนะ
ปลานึ่งตะไคร้จริงๆ เสร็จแล้วค่ะ
จากนั้นทำอะไรคะ
โอ้ย
จากนั้นเราจะเอา
ไปนึ่ง แล้วก็ไปนึ่งให้มันหอมๆกลิ่นอร่อยอร่อย
เนื้อปลาสดมากดูสิคะ โอ้โห
เขาเรียกว่าเนื้อปลา นิลตัวเล็ก ใช่ไหมคะ
เราจะเอามะนาวลงนิดนึงนะคะ ลงไปค่ะ นี้เราก็จะเอามาตรงนี้เลยค่ะ
จะเปิดให้ไหมคะ
ยังยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนั้นเหรอ
ยังค่ะ
เอาไว้จิ้มกิน
นึ่งประมาณกี่นาทีคะ
ดูจนเนื้อขาวอะ
โอ้โหเราไม่มีเวลาบอกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูเปิดดูนะคะ <laughs> ถ้ากะให้เดี๋ยวเราประมาณสิบนาทีไหมคะประมาณนี้
ประมาณนั้น แล้วทีนี้ นะคะของเรา
โอเคใส่เกลือลงไปอีกนิดนึงเมื่อกี้ตอนแรกใส่เป็นหยิบนึงใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็ใส่
เราก็ใส่ประมาณ ค่ะอืม โอเคชิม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 ดูปรุงตามใจชอบเลยนะคะให้เป็นรสแบบ อร่อยที่เราต้องการของความอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
ความชอบ
ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ
เพราะว่ามันนัวกับ
ตรงตามพริกใช่ มาเดี๋ยวฉันขอชิมหน่อยค่ะ
ให้หนูขอชิมด้วยหน่อย
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอเค
อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้ มันเริ่มเลยนะคะควันมันเริ่มออกแล้วค่ะตอนนี้ จริงๆถ้าใครมีขิงก็ใส่ขิงก็ได้แต่ว่าจะอย่าใส่พริกเยอะ
โอเคจะ อยากเห็นแล้วล่ะค่ะน่าจะครบห้านาทีแล้ว
แล้วนะ
โอเค อืม นี่ค่ะประมาณนี้แล้วก็ใส่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มราดลงไปเลยค่ะ
ราดลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่อร่อยสุดฝีมือเลยนะคะ
ไม่อาจค่ะมันดูดีค่ะมันก็อร่อยนะคะ
ไม่ดูดีแต่อร่อยนะคะ
ดูดีและอร่อยค่ะคุณไอติมค่ะ
ทานกับข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยขึ้นค่ะอันนี้ถ้าไปตอนไปอยู่หอพักก็ทำแบบนี้ได้เพราะว่าก็เคยทำ
อืม เมนูเด็กหอ
ใช่ใช่
เอาไปทำได้ทำได้
มันทำได้ง่ายมากเลยตอนนี้เหรอ หิวแล้วเหรอ
อืมควันไอขึ้นมาแล้วอ่ะ
เราจะ ใช่
เปิดดูเลยนะคะ
เปิดเลย
ไอติมออกก่อนแป๊บนึง
กลัวไม่ร้อนเลย พี่ลองนี่
ว้าว
โอ้โหพี่
ได้ยังอ่ะ
เนื้อขาวมากเลยค่ะ
น่าจะได้แล้วนะโอ้โหไอสุดยอด
นี่ เริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะตอนนี้ เราจะมีสาลี่ทำพรุ่งนี้ด้วยนะคะ มีสาลี่ผลไม้
นี่นะคะก็เป็นอันว่าเสร็จ อ่าเมนู ปลานิลนึ่งตะไคร้ หลายๆคนก็สามารถเอาไปทำได้ไม่ว่าจะอยู่ที่หอหรือว่าเป็นปิกนิกน่ะออกไปปิกนิกข้างนอกอ่ะที่ถ้าสมมติว่ามีมีเตาที่ไม่ใช่เตาไฟฟ้าที่เป็นเตาปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มีเตาถ่านก็ได้
ได้บรรยากาศมากดูสิไอขึ้นวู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 ดูสิดูสิอืม
ทำขายก็ได้
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็
หมดเวลาลงแล้ว
หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ว่าจะมีเมนูอะไรมาเสนอให้ได้ทานกันอุ้ยอยากชิมไหมลองชิมดูไหมให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไอติมชิมดูก่อนไอติมมาชิมดูสิเดี๋ยวขอไอติมชิมให้ดู
ต้องให้ เดี๋ยวแบบหนุนช้อนหนู เดี๋ยวขอชิมคู่เลยได้ไหมคะ ชิมยังไงล่ะทีนี้
อ่ะ เอามาเดี๋ยวตักให้
เอา เอาทัพพีตักทัพพีทัพพีตัก
ทัพพีเหรอ
นั่นไงข้าง
ไหนไหน ถือไว้แป๊บนึง
เดี๋ยวเราจะมาลองทานคู่กันนะคะ ทัพพีตักใช้ช้อน ต้องเป่าด้วยนะคะถ้ามันเป่าลวกลิ้นเลยนะคะ น่ากินมาก
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งค่ะขอดูหน่อยค่ะคุณอยากดูคุณชิมนะคะ
นี่นะคะหน้าตาของ ขอเป่ากันนะคะ อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
น้ำปลาอร่อยมากค่ะ
โอเคค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมากค่ะปกติ
อร่อยมากค่ะ
ปกติไอติมเป็นคนที่ไม่กินปลานะให้ไฟ ให้ไฟ ให้ไฟ
บ๊ายบาย